จะเข้าบ้านแล้วลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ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 
สวัสดีครับยาย
จะค่อยไปกินนะ
โอ้
หมดแล้ว
ไปขายของมาแล้วครับ
จ้า วันนั้นจะเข้าไปบ้านแล้วตามเลยไม่เข้า
แล้วไปขายที่ไหนมาครับยายเนี่ย
อ๋อนี่ไงตรงเนี้ย ไปขายให้เพื่อนๆมาลูก
โอ้ครับโอ้แล้วโอ้โหแล้วเข็นไกลเลย
ให้เอาไป กินลูก
โอ้ยไม่เป็นไรครับยายเก็บไปขายเถอะ
เอานะ จะเข้าบ้านแล้วไปเลยลูก
โอ้จะเข้าบ้านแล้วล่ะครับ
ให้ไปกิน
โอ้ขอบคุณครับผม
เอาลูกอ่ะ ไปเลยยายจะเข้าบ้านแล้วลูก
โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับยาย
จ้าจ้า
แล้วอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนี้ไงซอย11ตรงนี้
ซอย11ตรงนี้อ๋อแล้ว
บ้านเจ๊หนอมอ่ะบ้านเจ๊หนอมอ่ะ
อ๋อบ้านป้าหนอม
ยายก็ยังบวชยังไปรำหน้านาคเลย
คนละคนแล้วนะคนนั้นเจ้าเฟิร์ส
นี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่น้องอีกคนนึง
อ้าว เอออกเช่นนึงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
คล้ายกัน
คล้ายๆกันใช่ไหม
ก็เหมือนกันนั่นแหละนี่
คล้ายๆกันครับโอ้ครับแล้วนี่เข้าบ้านแล้ว
เหมือนกัน จ้านี่เข้าบ้าน
อ๋อแล้วกล้วยปลูกเองเหรอครับยาย โอ้แล้วเข็นไปขายตรงนู้นมา
นี่ตรงนี้
เดินไกลเลยนี่จะถึงบ้านแล้ว
เข้าบ้านแล้ว
ถือว่าได้ออกกำลังกายนะโอเคครับ
พักนึง พักนึงจ้าพัก
ครับค่อยๆครับ
จ้าเข้าบ้าน
ค่อยๆเข็นไปครับยาย
เข้าบ้านนอนนะ
ครับผมระวังรถด้วย <laughs> ผมไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับยาย
จ้า